สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Thai Angler ดอท ที วี
ทีวีสำหรับนักตกปลาไทยครับ
ครับผมวันนี้นะฮะผมอยู่ที่บ้านบึงนะครับ จะพาน้องบอสมาชิมก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วน้าหลัง
โอ้โหอย่าบอกก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วก๋วยเตี๋ยวแต่ละเจ้ามีดีไม่เหมือนกัน
อ่ะแล้วที่นี่มีดีอะไรครับ
ที่นี่เขาบอกว่ามีดีที่น้ำซุป มีดีที่น้ำซุปอ่า
จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า
เป็นน้ำซุปอะไรเดี๋ยวอุบไว้ก่อนจะบอกก่อนเลยว่าเพื่อนๆที่กำลังจะเดินทางไปตกปลานะครับเส้นภาคตะวันออกระยองจันทร์ตราด
อ่ะ ถ้าลงมอเตอร์เวย์มาเนี่ยมาทางบ้านบึงเนี่ยผ่านอยู่แล้ว
ปั๊บ ครับเดี๋ยวเราให้ลายแทงไว้ตอนหลังนะครับเดี๋ยวเราขอไปดูก่อนแล้วกันนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างตามเรามาดูแล้วกันนะครับว่าน้ำซุป
ไปพิสูจน์หน่อยนะหลังบอกว่าดีนักดีหนา
น้ำซุป <laughs> ไปดูกันนะครับ
ครับผม
ดูครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านเตี๋ยวหมูบ้านบึงซอยสิบสอง
ซอยสิบสอง
ครับอยู่กับพี่หนุ่ย
พี่หนุ่ย ครับผม
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หนุ่ย
คำว่าก๋วยเตี๋ยวหมูบ้านบึงซอยสิบสองเนี่ยพี่หนุ่ยช่วยบอกหน่อยสิว่าทำไมถึงเป็นซอยสิบสอง
เป็นซอยสิบสองเพราะว่าร้านเราเนี่ยย้ายแตกสาขามาจากซอยสิบสองที่ทางชลบุรีทางแยกบายพาสทางโน้น
อ๋อ อ๋อ
คือดั้งเดิมคืออยู่ตรงนู้น
ตรงนู้น ตรงนู้น
ดั้งเดิมอยู่ตรงนู้นครับแล้วก็เนื่องมาจากร้านนู้นลูกค้าเยอะมากก็เลยต้องแยกสาขามาอยู่ที่บ้านบึงนี่อีกสาขาหนึ่ง
อ๋อ อ๋อแต่ก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นสาขาสองเรียกว่าคือที่นี่เป็นสาขาหนึ่ง
สาขาหนึ่ง
สาขาหนึ่งเลย
ตรงนั้นเป็นศูนย์รวมเป็นร้านแรกถูกไหม
ใช่ครับเป็นร้านแรก
อ๋อนะครับนี่นะครับจำให้ดีนะครับอย่าจำสับสนนะครับท่านผู้ชมนะฮะตรงนี้สาขาหนึ่งจริงๆนะครับและหลายคนอาจจะสับสนว่าก๋วยเตี๋ยวหมูบ้านบึงเนี่ยหลายเจ้าเหลือเกินใช่
ครับ
อ่า
ไหมฮะ
ครับอันนี้เป็น
อืม
รสชาติของน้ำซุปหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็น
ต้นตำรับเลย
ต้นตำรับของซอยสิบสองเลย
อ๋อที่
ครับ
ผมได้ข่าวว่าที่เนี่ยมันเขามีทีเด็ดตรงน้ำซุป พี่พี่หนุ่ยพี่หนุ่ยเล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไง
ใช่ครับ น้ำซุปของเราจะเอ่อมีปลาหมึก ที่เป็นปลาหมึกรสชาติ
อ๋อปลาหมึกแห้ง
ปลาหมึกแห้ง
ปลาหมึกแห้งแล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็เอามาต้ม
เป็นฝอยๆนะฮะ
อืม
ใช่ครับมาเคี่ยวให้ความหวานของปลาหมึกเนี่ย
มันออกมา
ออกมาจากน้ำซุป
อ๋อมันก็เลยต้องหอมกลมกล่อม
คือคือพอถ้า ซูดเข้าไปก็ได้ได้กลิ่นปลาหมึกเลย
อืม
ใช่ครับจะได้กลิ่นของปลาหมึกแล้วก็ปลาหมึกก็จะนุ่มด้วย
ปลาหมึกขอลองขอลอง
อื มเดี๋ยวชิมเลยครับน้ำซุป
นี่
ครับ
ในเย็นตาโฟก็มีนะเนี่ยปลาหมึก
ครับ
อืม
ปลาหมึกฝอยๆเนี่ย
ในเย็นตาโฟก็มีปลาหมึกฝอยๆด้วย
โอ้โหครับลองชิมดิเป็นไงบ้างบอส เอออร่อยยัง
ครับเป็นไงครับรสชาติ
เอออร่อย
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 ครับ
<laughs> นะครับแล้วนอกจากนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวผมดูทีละชามเลย
ผมแอบเห็นมีเกี๊ยวด้วย
นี่นี่อันนี้ก่อนไอ้เส้นเส้นนี่เป็นเส้นปลา
อ๋อเนี่ยอะไรปลาเส้น
เส้นปลาใช่ครับเป็นเส้นปลา
ทำเองหรือเปล่า
ของที่บ้านบึงนี่เองครับ
อ๋อนะครับแล้วดูดิครับในในก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะครับใน
ครับ
นุ่มมาก
ในเส้นปลาเนี่ยโอ้โหเครื่องเพียบเลยดูปลาหมึกดูยังมีหนังเลยหมึกสด
อันนี้ ครับอันนี้ชามนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวทะเล
ก๋วยเตี๋ยวทะเลนะครับเป็นเส้นปลานะครับอันนี้
ครับ ก็จะมีเส้นปลาด้วยมีกุ้งสดมีลูกชิ้นมีหมึกสดด้วย
ครับ โอ้โห
ครับ
นี่กุ้งก็สดๆเลยนะครับนี่
พวกนี้นี่วัตถุดิบนี่ทำเองหมด
วัตถุดิบมาจากที่
ส่วนใหญ่จะทำเอง
ใช่ครับส่วนใหญ่ทำเองแล้วก็ของสดเนี่ยมาจากจากทะเลสดเพราะว่าเราจะซื้อทุกวัน
ก็คือพวกพวกปลาเส้นพวกลูกชิ้นนี่ทำเองหมด
ใช่ครับ
ทำเองหมดเลยโอ้โหนี่หือหือกล้วยนี่ด้วยเนี่ย
ครับ ใช่ครับเราจะเน้นเราจะเน้นคุณภาพว่าเราจะใช้ของสด
โอ้โหดู ดูดิ
เพราะปกติเราจะไม่ค่อยเห็นถือกล้วยเล็กๆอย่างนี้นะฮะ
ครับผม ใช่ครับ
ใช่ครับ
เราจะเห็นแต่เป็นวงใหญ่ๆนะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเป็นเป็นสูตรของที่นี่ว่าว่าจะต้องหั่นชิ้นประมาณขนาดนี้เพราะว่าน้ำซุปจะได้ซึมเข้าไปในในหมูหรือว่าเป็นเป็นหือกล้วยที่เรียกว่าปลาเส้นเนี่ย
โอ้โห อ๋อไม่นี่ เห็นไหมครับ เนี่ยเก็บ
ก็จะได้ซึมเข้าไปในในในเนื้อหมูแล้วก็เนื้อปลาเส้นนี่
นี่เป็นรายละเอียด รายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกนี้บางทีพอเราใส่ใจเนี่ยมันจะทำให้แบบไม่เหมือนคนอื่นอ่ะ
ใช่ครับเป็นเป็นเป็น
ใช่
อ่า
ข้อแตกต่างของก๋วยเตี๋ยวของของเรา
ครับ มาชามนี้มันเป็นเกี๊ยวโอ้โหข้างในนี่ถ้าถ้ามองไม่ผิดจะเป็นกุ้งนะครับเนี่ยอันนี้
กุ้งเต็มตัวเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับเกี๊ยวกุ้ง
เป็นตัวนะฮะโอ้โห
ครับ
ไหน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 
ผมผมผมขออนุญาต
test หน่อยดิ test ดิ
test test หน่อยนะครับ
โอ้โหนะฮะ
ดูซิจะเอออร่อยไหม
คุณน้องบอสจัดการสิเอออร่อยไหม
เป็นไงครับ
โอ้ยกุ้งกรุบๆเลยมั้งเนี่ยได้ยินเสียงกรุบๆออกมาเลยเนี่ย
<laughs>
กุ้งกุ้งติดฟันเอออร่อยอีกแล้วครับท่าน
<laughs> เอออร่อยอีกแล้วใช่ไหม
ครับเป็นกุ้งสดห่อด้วยแผ่นแป้งที่สำหรับห่อเกี๊ยวหมู
อืม นี่เป็นเกี๊ยวปลา
ใช่ครับ
เกี๊ยวปลา
เห็นไหมดูดิเนื้อเกี๊ยวใสเลยใช่ไหม
เกี๊ยวปลา
ไม่ไม่ออกแป้ง
ต้องขออนุญาตชิม
ครับเกี๊ยวปลาสามย่านนะครับอันนี้
ขออนุญาต
ขออนุญาตก่อนแล้วครับ
อ่าจากสามย่านเลยนะครับอันนี้
ครับเกี๊ยวปลาจากสามย่านเลยที่ดัง
อืมนี่นะครับรวมไว้ที่ร้านนี้คือมามีทั้งเส้นปลาทั้งเกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวปลามีหมด
แป้งห่อเกี๊ยวข้าวเหนียวนุ่ม
ๆใช่ครับ
เหนียวนุ่มเหนียวนุ่มครับแล้วหอมไหม
ครับเกี๊ยวปลาเหนียวนุ่ม ครับก็ยังก็ยัง
หอมมาก
อืม
หอมน้ำซุปปลาหมึกอยู่ดีใช่ครับถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยว
ใช่
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำก็จะเน้นที่น้ำซุปปลาหมึก
โอ้นี่เย็นตาโฟ
มันอร่อยตรงน้ำซุปปลาหมึกนี่แหละฮะ
ใช่ครับ
น้องบอสนี่ดูเย็นตาโฟ
ใช่
เห็นไหมเครื่องครบนี่มีไอ้นี่ที่ผมชอบที่สุดเลยนะดูนะในเย็นตาโฟนะเย็นตาโฟสูตรแถวแถวภาคตะวันออกต้องมีพวกกุ้งทอด
จะมีกุ้งทอดด้วย
อ่า
นี่นะฮะทีเด็ดอยู่ที่กุ้งทอดนี่ผมบอกให้ไม่เหมือนที่อื่นผมว่าในกรุงเทพนี่ไม่มีกินนะแบบนี้
ครับ ครับ ไม่มีครับ
แล้วหมึกกรอบนี่ชิ้นโต
โอ้โหดูสิ
โตเหมือนบางร้านนี่มาเป็นเล็ก
ครับ
อยู่โซนนี้อยู่ใกล้ทะเลนะยังไงเรื่องความสดของ
ๆแน่นอนอยู่
ใช่ครับ
ของพวกนี้ได้เปรียบ
แล้ว
ครับครับรับรอง
ไม่ต้องห่วง
เพราะว่ามาใหม่ทุกวัน
ความสด ใช่ครับเพราะเพราะภาคภาคตะวันออกของเราเนี่ยหาของสดๆได้ได้ง่ายด้วย
นี่นี่นี่ลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้นทำเองเหมือนกัน
อืม
ใช่ครับ
อันนี้ผมขออนุญาตชิมก่อนที่จะอธิบายนะ
เดี๋ยวผมชิมเป็นเพื่อนครับ
อืม อืม กินแล้วกรุบ
น้ำจิ้มแซ่บมาก
อืม
น้ำจิ้มแซ่บมาก
ใช่ครับเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดสำหรับจิ้มลูกชิ้นลวกจิ้มโดยเฉพาะเลย
อืม นี่ถ้าเป็นแถวบ้านผมก็เรียกพริกเกลือ
ครับ
โอ้โหสุดยอดมากเลยครับบอกให้เลย
<laughs> ครับ
ลูกชิ้นอร่อย
มาร้านนี้นะฮะ จะได้เจอทั้งความสดอร่อยของเครื่องแล้วก็ทีเด็ดอยู่ที่น้ำซุปหมึกแห้งนะครับอย่างที่พี่หนุ่ยบอกผมไว้
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับจบจากของคาวตรงนี้เรามีของหวาน
มีของหวานด้วยขนม
ขนมผมสงสัยอยู่มีคำถามอยู่ในใจอันนี้อะไรครับพี่หนุ่ย
ถ้าเกิดเป็นขนมโบราณเนี่ยเขาจะเรียกว่าขนมชะมดครับ
หยิบดูเลย
ชะมด
ขนมชะมด
ใช่ครับ
ลองหยิบสิ
ชะมดอันนี้ทำมาจาก
คล้ายๆกาแฟชะมดป่ะครับ
ไม่ใช่ครับอันนี้ชะมดอันนี้เป็นขนม
มันคือต้อง ต้องให้ชะมดกินแล้วถ่ายมาก่อน
เอ้ย
เอา
<laughs> เป็นขนมโบราณนะครับทำ
ผมไม่ใช่
ครับ
มาจากไส้เนี่ยสีดำๆเนี่ยทำมาจากงาดำกับมะพร้าวอ่อนนะครับ
อืม
ครับแล้วก็จะจะนุ่มหอมนุ่ม
หอมมากเลยครับขออนุญาตชิม
โอ้
ใช้เป็นขนมโบราณเดี๋ยวนี้หาหาได้ทานได้ไม่มีแล้วนะครับหายาก
พูดคำเดียวครับต้อง
เอออร่อยอีกแล้ว
ต้องมาลอง
ครับหายากครับ
เอออร่อยจริงๆ
ข้างในเนี่ยมันหวานมาก
คือไม่ไม่ไม่หวานแหลมหวานมันอ่ะ
หวานนะ หวานหวานมันใช่หวานมัน
หอม หอมหอมนะ
ครับผมรับรองเพราะว่า
แล้วก็ข้างนอกเนี่ยมันกรอบ
ใช่ไม่เลี่ยนนะอันนี้
กรอบ
ครับผมเป็นคนทำปรุงเองทำเอง
โอ้โหฝีมือพี่หนุ่ย
ครับ
ผมผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยขนมอันนี้นะฮะอย่าพลาดนะครับถ้ามาที่ร้านนี้แล้วต้องชิมนะฮะจบจากของคาวต้องชิมของหวานให้ได้มีกล้วยทอดด้วย
ครับมีอะไร กล้วยแขก
ก็มีกล้วยแขก
กล้วยแขก
อ่ากล้วยแขกทอดอืม
ด้วย ครับ
อืม
ครับผม มาถึงตอนท้ายแล้ว พี่หนุ่ยอยากจะฝากอะไรไว้กับผู้ชมมั่งครับ สมมติ
ก็ร้านก๋วยเตี๋ยวซอยสิบสองสาขาหนึ่งบ้านบึงเนี่ยนะครับเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงจนถึงสี่โมงเย็น
เจ็ดโมงถึงสี่โมงเย็น
ใช่ครับถ้าช่วงเทศกาลนี้ทางร้านไม่ไม่ค่อยได้หยุดนะครับเพราะว่า
อืม
ค่ะเพราะเห็นลูกค้ามาจากทางไกลๆแล้วก็อยากให้ลูกค้าได้ชิม
ได้ชิม
อาหารที่มีรสอร่อย
ไม่อยากให้ผิดหวังนะถ้า
อ่า
ใช่ครับ
ถ้าถ้า
ไม่อยาก
ไม่อยาก
มาแล้ว
ผิดหวังเพราะคนมาไกล
มาแล้วเจอร้านปิด
ใช่
อ่า
ใช่ครับ
บางทีแบบ
นะครับ
สงกรานต์หรือว่าปีใหม่ตรุษจีนอะไรเงี้ยส่วนมากทางร้านไม่หยุดครับเปิดบริการทุกวัน
อืมครับผม แล้ว แล้วร้านอยู่ตรงไหนยังไงพี่บอกคร่าวๆให้
เอ่อร้านผมจะอยู่เลยสี่แยกบ้านบึงพัทยาหรือว่าสี่แยก
ฟังหน่อย
เอ็ม สิบหก เนี่ยมาประมาณกิโลหนึ่งครับ
สี่แยก เอฟ สิบหกครับ
แยกเอ็มสิบหก
นะครับสี่แยก เอฟ สิบหก นี่ถ้ามาจากทางกรุงเทพเนี่ยคือต้องผ่านข้ามสะพานบ้านบึงมาก่อนมาทางแกลงถูกไหมครับ
ใช่ครับข้ามสะพานบ้านบึงมาเป็นสะพานที่หนึ่งคือเป็นสะพานโค้งๆคือหนึ่ง
ครับ สะพานโค้งๆหนึ่ง
แล้วสะพานที่สองก็คือสะพานข้ามสี่แยกเป็นสะพานที่สอง
แยกเอ็มสิบหก
ครับ
อ่าซ้ายมือเป็นห้างอะไรนะ
สี่แยกสะพานที่สองเนี่ยเอ่อทางฝั่งซ้ายมือถ้ามาทางมาที่ร้านผมเนี่ย
มาจากกรุงเทพอ่า
จะอยู่ฝั่งซ้ายครับ
ฝั่งซ้าย
จะผ่านโลตัสบิ๊กซีมา
ผ่านโลตัสก่อนตรงแยก เอ็มสิบหก
ครับขึ้นสะพานมา
อ่
สังเกต
แล้วก็
าพี่ข้ามมาหนึ่งกิโลเมตร
ง่าย
ใช่ครับใช่
ครับอยู่โค้งขวาอยู่ซ้ายมือ
ใช่ครับ
นะครับเป็นตึกแถว
ๆมีจุดที่สังเกตง่ายอย่างนั้น
ง่ายที่สุด
ใช่
หน้า
เลย
ครับ
ร้านรถจะ
ครับ
ก็จะถึง
จอดเต็มเยอะแยะไปหมดเลย
หรือถ้ามาไม่ถูกนะครับเดี๋ยวพี่หนุ่ยฝากเบอร์โทรไว้ให้หน่อยครับ
ครับเบอร์โทรที่ร้านนะครับศูนย์
ครับผม
แปด สี่
ศูนย์แปดสี่
หนึ่งสาม เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า ครับ
อ่า
ศูนย์แปดสี่หนึ่งสามเจ็ด
หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด สาม หนึ่งเก้า
เจ็ดสามหนึ่งเก้า
เจ็ดสามหนึ่งเก้านะครับเดี๋ยวโชว์อยู่ตรงนี้แล้วนะครับตอนนี้นะครับ
ครับ
อ่า
เอาละครับ
ครับ
วันนี้นะครับ ไทย Angler ดอท ที วี
ครับ
นะครับ
ในช่วงของ Angler เอออร่อย
แองเกอร์อร่อยนะครับก็ได้มาสัมผัสความอร่อยที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูบ้านบึงซอยสิบสองนะครับที่อยู่ที่บ้านบึงนี่เองนะครับก็เดี๋ยวเที่ยวหน้า
ครับ
Angler er!อร่อยจะพาท่านไปชิมอะไรที่ไหนนะครับ
ต้องติดตามครับ
ต้องติดตามชมกันให้ได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่หนุ่ยมากครับขอบคุณคัรับพี่หนุ่ยครับครับแล้วเราก็ต้องถือโอกาสลาไปก่อนนะครับ
ไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่หนุ่ย คร บ ขอบคุณครับแล้วก็ ลาไปก่อน
Thai Angler ดอท ที วี นะครับทีวีของ
ทีวีสำหรับนักตกปลาไทยครับ
ครับผมสวัสัดีครับ
คร บสวัสดีครับ
สวัสดีครับ